รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ เห็นหน้าเราสองคนแบบนี้แน่นอนว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆ
สนุก
แล้วก็สนุกด้วยมาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้คุณเนี่ยได้ทั้งความรู้
ค่ะ
แล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการไปดูแลสุขภาพนะคะคุณหมอซึ่งวันนี้น่าสนุกและน่าสนใจมากๆเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่แล้ว ค่ะ การดูแลสุขภาพแบบหนึ่งคุณแนน
อ่านั่นก็คือเรื่องของวิตามินนั่นเองอื
ใช่ ค่ะ รับประทานวิตามิน
ม
อืม
คุณหมอตั้งหัวข้อเอาไว้ว่าวิตามินกินดี
กินดีหรือ
แต่บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะที่เรากินเนี่ยมัน
ก็นี่ไง ก็เดี๋ยวต้องติดตามรายการของเราสิ
ต้องดูใช่ไหมคะ
ใช่ต้องดูจะได้รู้ว่ากินดีไหมกินแค่ไหน
อืม
กินนานแค่ไหน
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่เคยกินวิตามินอยู่แล้วหรือคนที่กินวิตามินแทนอาหารหรือคนที่ไม่เคยกินเลยวันนี้ต้องดูค่ะว่าจริงๆแล้ววิตามินกินดีจริงหรือไม่นะคะน่าสนใจมากๆอย่าหนีไปไหนกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะหมอชวนคุยของเราในตอนนี้จะบอกว่าน่าสนใจมากๆค่ะมันเป็นอะไรที่โอ้โหคนยุคนี้ให้ความสนใจจริงๆ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช
เกี่ยว่กับเรื่องของวิตามิน
หมอว่าคนปัจจุบันเนี่ยดูแลสุขภาพกันเยอะ
ค่ะ จริงแต่ไม่รู้ว่า
แต่ <laughs> แต่
ว่าถูกหรือผิดนะคะคุณหมอค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูรายการเราวันนี้โดยเฉพาะใครที่ชอบอัพวิตามินคุณหมอตั้งชื่อตอนชวนสงสัยไว้ว่าวิตามินกินดีจริงหรืออ่างั้นต้องมาหาคำตอบกันในวันนี้นะคะวิตามินคืออะไรคะคุณหมอคะ
ใช่ ใช่ กินดีหรือค่ะ ค่ะ คือวิตามินก็จะเป็นส่วนที่สังเคราะห์หรือสกัดขึ้นมานะเอามาใช้เป็นสารอาหารรองเพื่อทดแทนนะตัวสารอาหารที่ร่างกายอาจจะขาดหรือร่างกายได้รับไม่เพียงพอนะหรือร่างกายสร้างไม่ได้ก็ได้นะมองว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราไม่ควรจะสับสนก็คือวิตามินเนี่ยไม่ใช่ยา
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่าวิตามินไม่ใช่ยานะคะ
ค่ะ
จริงๆเราไม่สามารถจะใช้การรับประทานวิตามินเนี่ยเพื่อรักษาโรคได้
รักษาโรคได้ ค่ะ
นะเนื่องจากว่าในอาหารเนี่ยก็จะมีสารส่วนประกอบของวิตามินหรือส่วนประกอบของสารอาหารที่สำคัญอื่นๆอีกมากมาย
มิน่าเขาถึงต้องมีคำว่ามันคือตัวเสริม
อืม ใช่
เข้ามาเสริมมาเพิ่มให้แบบว่าร่างกายเราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ถูกค่ะใช่
หรือให้เราแข็งแรงขึ้นอ่า
ใช่ ใช่คือนอกจากนี้แล้วเนี่ยการรับประทานวิตามินนอกจากเราจะไม่สามารถใช้มันเป็นอาหารหลักได้แล้วเนี่ยควรจะรับประทานตามสภาวะร่างกายแต่ละคนซึ่งมีความแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
งั้นการได้รับวิตามินเข้าไปเพื่อช่วยให้ร่างกายทำงานดีขึ้นนั่นหมายความว่ามันไม่ควรจะถูกสะสมจนกระทั่งเกิดเป็นผลเสีย
อื
ต่อร่างกายคือไม่ใช่เราเอามาเสริมสุขภาพแบบนึงแล้วทำให้เกิดโรคอีกอันนึงก็ไม่ใช่
ม ค่ะ ค่ะ
ควรจะได้รับ ตัวที่ใช่
ค่ะ
ที่ร่างกายเราขาด
ค่ะ
ที่รับประทานเข้าไปแล้วช่วยทำให้ร่างกายเกิดการทำงานได้ดี
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องไม่ส่งผลเสียต่อตับและไต
อ่า
อืม
มันถึงจะกินแล้วได้ประโยชน์จริงๆอ๋อ
ถูกมันถึงจะกินแล้วได้ประโยชน์จริงๆอืม
ค่ะคุณหมอพูดบ่อยมากเรื่องวิตามินคุณหมอบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเราควรจะกินอะไรเราควรจะต้องตรวจก่อนว่าเราขาดอะไร
ใช่ใช่คือมันจะมีตั้งแต่การตรวจเลือดเพื่อจะดูระดับวิตามินในร่างกายนะคะแต่นอกเหนือจากการตรวจเพื่อจะดูปริมาณของวิตามินในร่างกายแล้วสิ่งที่ควรจะตรวจอีกอันก็คือตรวจระบบการทำงานของร่างกายก่อนที่จะเราจะเป็นโรคเนี่ยร่างกายมันจะ
ค่ะ ค่ะ
มีการปรับตัวเพื่อจะทำให้ร่างกายทำงานได้ดีที่สุด ก่อนตรงนี้คือเป็นลักษณะเหมือนกับเรารับประทานเข้าไปเพื่อป้องกันโรคเพื่อปรับให้ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเพื่อจะทำให้เราไม่เป็นโรค
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันคือก่อนที่เราจะเป็นโรคเนี่ยเราสามารถจะใช้วิตามินในการที่จะช่วยในการส่งเสริมสุขภาพทำให้สุขภาพของเราเนี่ยทำงานดีขึ้นได้
ค่ะ
ในแต่ละคนก็ควรจะได้รับการตรวจก่อนและไม่ใช่ตรวจแต่ระดับวิตามินอย่างเดียวมันควรจะตรวจดูความเสี่ยงของการเกิดโรคอื่นๆด้วยว่าเรามีความเสี่ยงของการเกิดโรคอะไร
ค่ะ
เพื่อเราจะได้ใช้วิตามินเนี่ยในการช่วยในการปกป้องป้องกันโรค
ค่ะ
ได้นะคะ
ก็จะต้องหาก่อนว่าร่างกายเราต้องการอะไรแล้วก็แต่ละคนก็ไม่ได้ทานวิตามินเม็ดเดียวครอบจักรวาลได้ดูแลสุขภาพได้ทุกคนนะคะ
อืม ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเขามีการแบ่งหมวดหมู่ของวิตามินไหมคะว่ามีกี่ประเภท
คือถ้าพูดถึงแค่วิตามินเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่ละลายในน้ำกับกลุ่มที่ละลายในไขมัน
ค่ะ ค่ะ
คือกลุ่มที่ละลายในน้ำเนี่ยคือสมมุติถ้าเกิดเรารับประทานเกินเข้าไป
อืม
นะอย่างเช่นวิตามิน บี วิตามิน ซี
ค่ะ
ร่างกายก็จะขับออก
ค่ะ
ทางปัสสาวะ
อืม
ก็คือเพราะว่ามันละลายได้ในน้ำนะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะไม่มีโอกาสนะหรือมีโอกาสที่สะสมในร่างกายน้อยมาก
ละลายในน้ำ ค่ะ
แต่ถ้าเรารับประทานกลุ่มของวิตามินที่ไม่ละลายในน้ำก็คือละลายในกลุ่มของไขมันอย่างเช่น
ค่ะ
เอ ดี อี เค เหมือนที่เราท่องกันตอนสมัยเด็กนะคะ
อ่าค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าร่างกายจะต้องใช้ไขมันในการที่จะละลายวิตามินพวกนี้เพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะขับออกทางปัสสาวะได้ถ้าเรารับประทานมากเกินมันจะเกิดการสะสมในร่างกายแล้วทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้อืม
อืม ค่ะอืมก็อย่างที่บอกว่ามันต้องหาวิธีที่ใช้งานที่ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
ตรงกับความต้องการของร่างกายแล้วก็เลือกประเภทของวิตามินอีกค่ะ
เหมือนกับยาคือเราจะรับประทานแล้วก็ควรจะรับประทานให้มันถูกต้องนะ
อื ม
เพราะเวลาเราพูดถึงการขาดวิตามินเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องดูว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไร สร้างพอไหมหรือทำลายมากเกิน
อืม อืม
ถ้าเราสูบบุหรี่เราจะกลายเป็นว่าเราทำลายวิตามินซีซึ่งเรารู้ว่าวิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเราเป็นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลาย จะทำให้เราสูญเสียวิตามิน B
อืม
มากกว่าปกติ
ค่ะ
บี หนึ่ง บี หก บี เก้า ซึ่งเรารู้ว่าวิตามินพวกนี้มันสำคัญมากต่อการซ่อมแซมการทำงานของร่างกาย
อืม อืม ค่ะ อ๋อ มันเป็นหลักการอย่างนี้นี่เอง
ใช่ ใช่
มิน่าคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ถึงป่วยง่ายตายเร็ว
ใช่
<laughs> ไม่ไม่แปลกใจเลย
ใช่
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยถ้าสมมุติเราอยู่ในเมือง
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งควันพิษ มีทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า นะ ไม่ออกไปเจอแดดเลยนะ ส่วนใหญ่พวกนี้เราก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถจะได้รับวิตามินดีได้เพียงพอ เพราะเขามีการวิจัยพบว่าเอ้ยคนเมืองเนี่ยจะขาดวิตามินดีมาก
ค่ะ
แล้ววิตามินดีเนี่ยถือว่าเป็นวิตามินที่สำคัญต่อภูมิต้านทานของร่างกาย ลดการอักเสบของร่างกาย ช่วยเรื่องของภูมิต้านทาน ช่วยลดปัจจัยของการเกิดมะเร็งได้
ก็คือพฤติกรรมหลักๆที่เราใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละล้วนแล้วแต่ทำลายการสร้างวิตามินในร่างกายของเราเอง
ใช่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  ใช่ บางทีการทำงานที่เร่งรีบแล้วขาดการออกกำลังกายก็ส่งผลเหมือนกัน
ค่ะ อื ม คุณหมอพูดประเด็นนี้นั้นนึกถึงตัวเองคืออะไรรู้ไหมคะ พฤติกรรมเราอะทำลายสุขภาพทำให้เราต้องไปเสียเงินซื้อวิตามินมากินมากขึ้นเหมือนเราแบบว่ามาทดแทนแต่ไม่รู้มันช่วยได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ นั่นน่ะสินะ
เหมือนเราทำลายไปมากกว่าสร้างอะค่ะ
ใช
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาหาคำตอบนี้กันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
่ ค่ะ
กลับมาคุยกันต่อนะคะ ในช่วงที่สองของหมอชวนคุยช่วงนี้สนับสนุนโดย ออลติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง ใครอยากมีรูปร่างดีเพื่อนำไปสู่ความมีสุขภาพที่ดี ออลติซินช่วยได้ เหมือนกันกับที่คนรู้สึกสุขภาพไม่ดี ไม่ fresh ร่างกายไม่แข็งแรงเสี่ยงเป็นโรค
อืม
เราก็จะหาตัวช่วยอย่างวิตามิน
<laughs> ใช่
แต่ทีนี้การจะกินวิตามินให้มันได้ผลกินยังไงดีคะคุณหมอคะ
อืม ค่ะ คือจริงๆอย่างที่เราพูดเกริ่นกันไปตอนต้นว่าถ้าเราจะทานให้ได้ผลนั่นหมายความว่าเราต้องทานตามที่ร่างกายมันต้องการจริงๆ
ค่ะ
หรือร่างกายมันขาดจริงๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเขาทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
ก็คือเราสามารถที่จะตรวจได้จากเลือดจากปัสสาวะนะคะหรือจากอุจจาระนะเพื่อจะดูว่าระบบร่างกายในแต่ละระบบของเราเนี่ยมีการทำงานอะไรที่บกพร่องไปบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
และเราจะใช้วิตามินเข้ามาเสริมได้อย่างไรหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรที่จะรับประทานวิตามินเนี่ยที่เป็นวิตามินที่ตรงกับความต้องการของตัวเราและได้ประโยชน์มากที่สุดก็ต้องเป็นวิตามินที่มันเป็นเฉพาะของเรา
อื มวิตามินเฉพาะเจาะจง
ใช่เป็นวิตามินที่เฉพาะกับเรานะเฉพาะกับโรคของเราหรือเฉพาะปริมาณที่มันเหมาะสมกับเรา
ยังไงคะคุณหมอ อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราดูเฉพาะกลุ่มของวิตามินและเกลือแร่เขาก็จะมีการตรวจเลือดเพื่อจะหาระดับวิตามินในร่างกาย แล้วก็มาดูว่าขาดอันไหนจะเสริมอันไหนเข้าไป
อืม
จะเสริมแบบไหน
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าเรารับประทานแล้วเนี่ยเราต้องมีการติดตาม ก็คือหลังจากที่เรารับประทานไปแล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการตรวจเลือดทางห้องปฏิบัติการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อที่จะดูว่าการทำงานของร่างกายมันเป็นปกติหรือยัง
ค่ะ
ในการตรวจต่อเนื่องเนี่ยมีความสำคัญ ในการที่จะทำให้มันเกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อร่างกาย
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเราเลือกได้เราอาจจะเลือกกลุ่มวิตามินที่ละลายในน้ำ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วมันปลอดภัยมากกว่า เพราะมันไม่มีการสะสมไม่มีการตกค้างร่างกายก็สามารถขับออกไปได้นะไม่ได้หมายความว่า มันจะปลอดภัยเสมอไป ถ้าคุณรับประทานมากเกิน
อืม
ก็ทำให้ไตคุณทำงานหนักเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วต้องดูตัวเองอีกว่าเราเป็นคนที่พื้นฐานสุขภาพเราเป็นยังไง สมมติถ้าเรามีโรคอยู่แล้ว
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีโรคไตอยู่แล้ว เราก็ไม่ควรจะรับประทานอาหารเสริมที่มีกลุ่มของวิตามิน เอ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อตับหรือไตได้ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องรับประทานยาเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด ถ้าเกิดเราจะรับประทานอาหารเสริมให้ปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะว่าอาหารเสริมบางตัวอาจจะไปทำให้เกิดผลข้างเคียงนะของยาพวกนี้สูงขึ้น
ค่ะ
คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือเวลาคนที่รับประทานวิตามินไปแล้วเนี่ยบางทีเขาคาดหวัง
ค่ะ
เขาคาดหวังว่ารับประทานไปแล้วเขาจะต้องเห็นผลอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืม
นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบางทีเนี่ยการรับประทานอาหารเสริม มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึก บางทีมันทำให้เกิดการปรับการทำงานของร่างกายที่เราอาจจะต้องการความต่อเนื่องนะของการรักษา อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาเรารับประทานกลุ่มวิตามินเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเราเนี่ยดูดซึมได้แค่ไหน
อืม
สมมติคุณรับประทานไปเยอะมากเลย แต่มันดูดซึมไม่ได้
ค่ะ ก็ไม่มีประโยชน์
ก็ไม่มีประโยชน์หรือคุณจะต้องใช้เวลาในการรับประทานนานขึ้น เพื่อจะทำให้
ค่ะ
ระดับในร่างกายสูงขึ้นจนกระทั่งมันเกิดผลการรักษา หรือบางทีเรารับประทานอาหารเสริมเพื่อที่จะรักษาภาวะบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นอ่ะเขาบอกว่ากินซิงค์แล้วสิวหายงั้นฉันรับประทานสังกะสี เอ๊ะทานแล้วทำไมสิวไม่หาย ก็เพราะว่าสาเหตุของสิวของคุณไม่ได้เกิดจากสังกะสี
ไม่ได้เกิดจากขาดสังกะสี
อ่าอาจจะเกิดจากเครื่องสำอาง
อ่า
อาจจะเกิดจากระบบย่อย
ค่ะ
อาจจะเกิดจากความไม่สมดุลของฮอร์โมน มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ คุณรับประทานแล้วมันไม่ได้ผล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมอก็ยังแนะนำอยู่ดีว่าเราควรที่จะ รับประทานอาหารเสริมโดยการปรึกษาแพทย์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรที่จะเลือกใช้อาหารเสริมในกลุ่มที่ได้รับการรับรองนะ
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ใช่การรับรองในประเทศไทย อาจจะเป็นการรับรองในต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือควรจะเป็นกลุ่มอาหารเสริมที่ได้รับการรับรองเรื่องของความปลอดภัย เพื่อประโยชน์สูงสุดของเราเอง
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรารับประทาน อาหารเสริมเนี่ยเราควรที่จะ ดูแล สุขภาพอย่างอื่น คู่กันไปด้วย
ค่ะ
โอเคทำงานหนักกินข้าวไม่ตรงเวลาเรารับประทานอาหารเสริมเข้าไปเพื่อเราคาดหวังว่า มันจะไปช่วยซ่อมแซมการทำงานของร่างกายแต่ว่าจริงๆเนี่ยดีที่สุดคือต้นเหตุของคุณจากอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำงานหนักใช่ไหมคุณก็ทำงานให้เบาลง <laughs> เราก็อย่าไปไปแบบทุกอย่างไปใส่อ่าไปใส่ที่อาหารเสริมอย่างเดียวต้องอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เราก็ควรจะกลับมา
อย่าไปหวังพึ่ง ค่ะ เออ
back to the basic ดูแลสุขภาพของเราอย่างเงี้ย
เนี่ยมันยากตรงนี้แหละคุณหมอ <laughs> เพ้ราะไลฟ์สไตล์คนนะทำลายสุขภาพ
ต้องทำให้ได นะต้องทำให้ได้
แล้วเราก็ไปเสียเงินซื้อของมาเสริมสุขภาพ
ใช่ ใช
ซึ่ง่เราเป็นคนทำลายด้วยตัวเราเอง
ใช่อย่างคุณรู้ว่าโอเคถ้าคุณสูบบุหรี่คุณจะทำลาย
เออ จริง
สารอนุมูลอิสระไปเยอะวิตามินซีคุณจะหายไปเยอะ
ค่ะ
คุณก็ควรจะเลิกสูบบุหรี่ไม่ใช่ไป
อืม ไม่ไปไปหาวิตามินใช่
วิตามินซีให้มันเยอะขึ้นใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นมันย้อนกลับมาคำถามที่ว่าแล้วใครบ้างล่ะคะที่ควรจะทานวิตามินนะคะคุณหมอ
อันแรกที่หมอบอกคนไข้ประจำเลยคือหนึ่งคนผู้สูงอายุ
ค่ะ อ
เพืราะเรารู้ว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาดูดซึมไม่ดีระบบย่อยอาหารเขาไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเขาต้องการสารอาหารจากภายนอกเข้าไปงั้นการได้รับสารอาหารจากภายนอกเข้าไปก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการที่จะทำให้เกิดการซ่อมแซม
ม
นะการทำงานของร่างกายนอกจากนี้แล้วก็มีคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นประจำนะกลุ่มนี้ก็จะขาด C ขาด B
ค่ะ
ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรเนี่ยในกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาจะต้องการวิตามินมากขึ้นเพราะว่าวิตามินเอาไปให้ลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องดูแลเรื่องของการรับประทานนะเสริมพวกกรดโฟลิกเข้าไปจะต้องเสริมเหล็กเข้าไปแต่ว่าในผู้หญิงตั้งครรภ์ต้องระวังเพราะถ้าเราได้รับวิตามินมากเกินไปตัวอย่างเช่นถ้าเรารับประทานอาหารเสริมแบบสำเร็จรูปทานเข้าไปเยอะเกินจะกลายเป็นว่าเราได้รับวิตามินบางอย่างสูงเกินและทำให้เกิดพิษต่อเด็กเด็กอาจจะเกิด
อืม ค่ะ
พิการขึ้นมาจากการที่เรารับประทานอาหารเสริมมากเกินไปก็ได้นะ อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ทานอาหารเสริมก็คือกลุ่มลดน้ำหนัก
ค่ะ
เพราะว่าลดน้ำหนักบางทีเราจะลดแคลอรี่ด้วยคือลดพลังงานซึ่งกลุ่มพวกนี้อาจจะส่งผลต่อเมตาบอลิซึมของร่างกายอาจจะทำให้เกิดเมตาบอลิซึมของร่างกายเสียไปได้ งั้นในกลุ่มของคนลดน้ำหนักก็ควรที่จะ รับประทานอาหารเสริมควบคู่ไปด้วยนะหรือในกลุ่มคนที่มีปัญหาพวกภูมิแพ้อาหารแพ้นมวัวทานนมวัวไม่ได้คุณอาจจะต้องรับประทานแคลเซียมวิตามินดีเข้าไปเสริมแทนนะแทนนมที่เราทานไม่ได้
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วย้อนกลับไปตอบคำถามก็คือ ถ้าวิตามินจะกินดี อันดับแรกเราต้องตรวจว่าร่างกายเราขาดตัวไหน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราจะได้มีวิตามินที่เฉพาะเจาะจงกับความต้องการของร่างกาย แล้วก็กินยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดอันนี้
ค่ะ ใช
ทางที่ดีอย่าไปซื้อกินเองนะคะคุณค่ะ
่
ไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะช่วยดูแลเราได้ยังไง จนกว่าเราจะตรวจเจอว่าร่างกายเราขาดตัวไหนนะคะ ทานน้อยไปก็ไม่พอ ทานมากไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นพบแพทย์ค่ะ
อืม
อันนี้ดีสุด
ค่ะ
กลับไปค้นตู้เลยนั่นเชื่อมั่นว่าทุกคนทุกบ้านต้องมีวิตามินที่เราซื้อกินเองอย่างน้อยเนี่ย
ใช่
ไม่ต่ำกว่าห้าตัวนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันใช่ที่เราต้องการจริงไหมเดี๋ยวจบรายการจะไปตรวจเลือดดูแล้วนะคะปรากฏดิฉันนี่วิตามิน
ใช่
over เต็มไปหมดเลยหรือไม่ก็กินทิ้งกินขว้างไม่ได้ประโยชน์อะไรก็ได
ใช่ใช่ใช่กินไม่ตรงก็ไม่มีประโยชน์นะ
้ จริงนะคะอ่ะวันนี้ก็ได้ความรู้ดีๆอย่าลืมนำกลับไปดูแลสุขภาพของตัวคุณเองและก็คนที่คุณรักนะคะเวลาหมดเกลี้ยงเลยค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้กันได้ใหม่นะคะส่วนใครอยากจะดูเนื้อหารายการตอนอื่นๆนะคะคุณหมอมีทุกเรื่องทุกตอนจริงๆได้หลายช่องทางเลยค่ะดูย้อนหลังกันได้ที่ YouTube Channel เสิร์ชชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมาหรือว่าช่องทางใหม่ล่าสุดวันนี้
ค่ะพอดแคสต์
เรามาเป็นแบบเสียงแล้วนะคะก็เสิร์ชชื่อรายการได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณหมอและนาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ